สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับวันนี้พี่โตอยากจะมาทดลองการใช้ยากูโฟซิเนตในไร่อ้อยนะครับผมอันนี้ก็คือ ชื่อสามัญกูโฟซิเนตแอมโมเนียนะครับผม พี่โตอยากรู้ครับผมว่า เจ้ากูโฟซิเนตอันนี้ครับผม สามารถใช้ฉีดในไร่อ้อยได้หรือไม่นะครับผมก็คือปกติแล้วเนี่ยพี่โตจะไม่เคยใช้กูโฟซิเนตฉีดในไร่อ้อยนะครับผม แต่ว่าด้วยความที่พี่โตอยากรู้ครับผมว่าสามารถฉีดในไร่อ้อยได้หรือไม่นี้พี่โตก็เลยอยากที่จะลองใช้เจ้ากูโฟซิเนตอันนี้ครับผมฉีดในไร่อ้อยดูนะครับผมพี่โตไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าผลกระทบเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมอ้อยของพี่โตที่ฉีดไปเนี่ยมันจะตายไหมนะครับผม ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม หัวฉีดที่พี่โตจะเลือกใช้ฉีดในวันนี้นะครับผมพี่โตจะใช้หัวฉีดแบบนี้ครับผมนี่แบบนี้นะครับผมแล้วเวลาที่พี่โตฉีดนะครับผมพี่โตจะจะไม่ฉีดแบบทับยอดอ้อยนะครับผมจะไม่ฉีดทับยอดอ้อยแบบนี้นะครับผมพี่โตจะฉีดแค่นี้พอแค่ประมาณแบบครึ่ง ครึ่งต้นครึ่งหน่ออ้อยพอนะครับผมจะจะไม่ฉีดทับยอดอ้อยแบบนี้นะครับผมเพราะว่าพี่โตไม่รู้ว่า ผลเสียที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ผ่านมาได้สามวันแล้วนะครับผมหลังจากที่เราฉีดกูโฟซิเนตในไร่อ้อยไปนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับผมตอนนี้จะสังเกตได้ว่าหญ้าที่อยู่ในร่องอ้อยนะครับผมมันเริ่มที่จะเหลืองๆให้เห็นแล้วนะครับผมส่วนอ้อยนะครับผมส่วนอ้อยที่เราฉีดเนี่ย ยังยังไม่มีผลกระทบนะครับผมยังไม่มีผลกระทบแต่แต่เรายังยังไม่ไว้ใจนะครับผมเดี๋ยวเราต้องรอดูอีกหน่อยนะครับตรงนี้ก็ใช้นะครับผมเดี๋ยวพี่โตพามาดูนี่ครับผมตรงนี้หญ้าค่อนข้างที่จะหนาทีเดียวนะครับผมก็ก็เริ่มเหลืองๆให้เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่โตจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่า ว่าหญ้าที่เราฉีดด้วยกูโฟซิเนตในไร่อ้อยเนี่ยมันจะตายดีแค่ไหนให้ดูนะครับผมจากหลังจากที่ผ่านมาตอนนี้ก็สิบวันแล้วนะครับผมนี่นะครับผมสิบวัน
เรามาอัปเดตนะครับผม
จะสังเกตได้ว่าหญ้าเนี่ย แห้งตายเลยนะครับผมนี่แห้งแบบนี้เลยนะครับผมส่วนส่วนหน่ออ้อยเนี่ยหน่ออ้อยที่เป็นหน่อเล็กๆอย่างเงี้ยก็ก็โดนผลกระทบเหมือนกันนะครับผมแต่แต่หน่อใหญ่ๆนี่ไม่ไม่ค่อยเป็นไรแต่ถ้าเป็นหน่อเล็กๆนี่ก็ถือว่ามีผลกระทบเลยแต่หญ้านี่แห้งตายเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรง ตรงที่อื่นต่อต่อบ้างนะครับผม นี่ครับผมตรงนี้ก็ใช้นะครับผมใช้ใช้หมดเลยเนี่ยที่พี่โตฉีดไว้เนี่ยนี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่โตพามาดูใกล้ๆเลยว่า ว่ามันตายดีแค่ไหนแล้วมันจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับผม สิบวันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีก็ยังมีหลงเหลือบ้างนะครับผมแต่ว่าอ้อยเนี่ยถ้าเป็นกอถ้าเป็นกอใหญ่ๆหรือว่านอใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ก็ถือว่า ก็ถือว่าไม่ค่อยมีผลกระทบมากนะครับผมครับผมพี่โตอยากให้คนดูตรงนี้ครับผมเนี่ย อ้อยเนี่ยเวลาที่ที่เขาโดนยาเนี่ยมันจะโดนแค่แค่เปลือกนอกนะครับผมแล้วพอเขาเขาทอดยอดออกมาเนี่ย ยอดใหม่ที่เขาแตกมาเนี่ย มันก็สมบูรณ์นะครับผมมันก็ไม่มีร่องรอยของยากูกูโฟซิเนตให้เห็นนะครับผมนั่นหมายความว่าถ้าถ้าอ้อยของเราเนี่ยโดนกูโฟซิเนตเนี่ย แล้วมันมีการแตกยอด ยอดเขาก็สมบูรณ์นะครับผมมันก็จะเสียเอ่อมันก็จะมีผลกระทบแค่ แค่กาบนอกกาบนอกแค่นี้เองตอนนี้ผ่านมาได้สิบห้าวันแล้วนะครับผมจะสังเกตได้ว่า
ตอนนี้นะครับผม
ยายาที่ที่เราเห็นเนี่ยมันเริ่มตายขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผม นี่นะครับผมน่าจะตายน่าจะตายโดยสมบูรณ์แล้วแหละนะครับผมก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับผม ก็ใช้เวลาเหมือนกัน แต่แต่ถือว่าถ้าตายในระดับนี้พี่โตก็ก็มาอัปเดต
พี่โตพอใจนะครับผม
ให้ทุกคนได้ดูเพิ่มเติมนะครับผมจากแปลงเนี้ยที่เราฉีดด้วยกูโฟซิเนตในไร่อ้อยเนี่ยนะครับผมที่เราทดลองที่พี่โตทดลองฉีดเนี่ยครับผมผลที่ได้ก็คือว่านี่เรามาดูมาดูหญ้าก่อนนะครับผมเนี่ยครับผมหญ้าเนี่ยแห้งตายหมดเลยนะครับผม นี่แห้งตายหมดเลย นี่นะครับผมไม่ไม่ไม่มีแตกยอดขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมนี่นี่พี่โตให้ดูชัดๆเลยนี่ครับผมนี่นี่กอกอนี้นะครับผมกอนี้ กอนี้ที่ที่พี่โตฉีดฉีดลาดลาดกอไปเนี่ยเนี่ยฉีดฉีดสูงเนี่ย ร่องรอยของร่องรอยของผลกระทบจากยาเนี่ยยังหลงเหลืออยู่เลยนะครับผมว่าไอ้ยอดยอดที่มันแทงออกมาใหม่เนี่ยครับผมมันเขียวแล้วก็สดใสนะครับผมไม่ไม่มีร่องรอยของยาให้เห็นแล้วนะครับผมเท่ากับ เท่ากับว่าอ้อย ที่ฉีดด้วยกลูโฟซิเนตตอนนี้ฟื้นตัวแล้วนะครับผมขอสรุปท้ายคลิปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผมว่าการที่เราใช้ยากลูโฟซิเนตฉีดในไร่อ้อยเนี่ยเราสามารถฉีดได้หรือไม่ได้คำตอบก็คือเราสามารถใช้ยากลูโฟซิเนตฉีดในไร่อ้อยได้ครับผมแต่เราอาจจะต้องพิจารณาดูอีกนิดนึงนะครับผมในเรื่องของความสูงของอ้อยนะครับผมเราอาจจะ ต้องให้อ้อยเนี่ย มันมันสูง มันสูงอีกหน่อยนึงอาจจะสูงระดับนี้สูงระดับนี้พอได้นะครับผมเนี่ยสูงระดับนี้พอได้แต่ถ้าถ้าอ้อยของเราสูงแค่ระดับนี้ พี่โตว่ามันยังเล็กไปนะครับผมแล้วมันก็ยังมีผลกระทบกับฤทธิ์ยากลูโฟซิเนตอยู่นะครับผมแต่ถ้าอ้อยของเราเนี่ยสูงระดับเนี้ย พี่โตว่าฉีดได้นะครับผมฉีดได้เลยแต่แต่เราจะไม่ฉีดแบบลัดยอดนะครับผมเราจะไม่ฉีดแบบลัดยอดเราจะฉีดแค่ แค่สักกลางกออ้อยแค่นี้ก็พอความสูงความสูงเอาแค่สักครึ่งครึ่งกออ้อยแค่นี้ก็พอนะครับผม สามารถฉีดได้นะครับผมถ้าใครอยากจะใช้เนี่ยก็ ก็ฉีดได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ